โอเค หลังจากที่เราเรียนการหาโมเมนตัมเนาะ เราเรียนการหาโมเมนตัมหาการดล แล้วก็หาแรงดล ตอนนี้เราหาไปแล้วเนาะสามอย่างก็คือหาโมเมนตัมหา การดลแล้วก็แรงดล ทีนี้ เราจะมาขึ้นหัวข้อต่อไป หัวข้อต่อไปที่เราจะเรียนเนี่ย เราเรียกมันว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ คำว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัม ทำไมเราเรียนกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเรามาดูนะทำไมเราต้องเรียนเรื่องนี้เนาะ เพราะว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยเราจะใช้อธิบายเรื่องนี้ เราหลายหลายคนนะเคย ขึ้นเรืออยู่แบบนี้ แล้วก็ก้าวขา ที่จะขึ้นฝั่งแบบนี้นะครับ เมื่อเราก้าวขาที่จะขึ้นฝั่งแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าเรือจะขยับออกไป ใช่ไหมแล้วก็ตัวเราเนี่ยก็จะ มีทิศทางการเคลื่อนที่มาทางด้านซ้ายแบบนี้ เหตุผลที่เราเรียนกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยก็คือเราจะใช้ในการอธิบายเรื่องนี้แหละ เรื่องเนี้ย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร แล้วมันทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เราจะอธิบายใช้อธิบายเรื่องนี้ หรือแม้กระทั่งการยิงปืนเนาะ การยิงปืนนะครับ แบบนี้เนาะ ยิงปืนเรายิงปืนออกไปเนี่ย กระสุนปืนเนี่ยมันไปทางด้านหน้าใช่ไหม แต่เราจะรู้สึกว่าปืนเนี่ยมีแรงถีบ แบบนี้ มันเป็นกรณีเดียวกันนะครับเนี่ย สองกรณีนี้กรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองเนี่ย เราจะใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ย มาอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นโอเคนะเรามาดู พูดคร่าวๆเนาะเราจะใช้อธิบายเรื่องนี้แหละ เรามาดูกฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ สีแดงเนาะ กฎอนุรักษ์โมเมนตัมกฎอนุรักษ์โมเมนตัมคืออะไร กฎอนุรักษ์โมเมนตัมในหัวข้อที่1นะครับเมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำต่อระบบ เมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำต่อระบบจะได้ว่าโมเมนตัมของวัตถุ จะมีค่าคงที่ มันเป็นยังไง คำว่าโมเมนตัมของวัตถุจะมีค่าคงที่ก็คือ ผลรวมของโมเมนตัมเนี่ย ก่อน จะเท่ากับผลรวมของ โมเมนตัม หลัง หมายความว่าผลรวม ของเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดเนี่ยกับผลรวมของโมเมนตัมหลังเหตุการณ์ที่จะเกิดเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากัน นะครับเนี่ยเราเรียกว่ากฎอนุรักษ์เราก็เรียนแล้วใช่ไหมกฎอนุรักษ์ เราสิ่งที่เราเรียนไปคืออะไรนะกฎอนุรักษ์พลังงานเนาะก็ ek E E ก่อน E ซิกมา E ก่อน เท่ากับซิกมา e e หลังแบบนี้ คล้ายๆกันนะครับโอเคนะมันจะคล้ายกันนะครับกฎอนุรักษ์ข้อแรก สิ่งที่เราเรียนไปเนาะก็คือมันไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะ เนี่ยไม่มีแรงภายนอกมากระทำ เราจะได้ว่าผลรวมของโมเมนตัมก่อนเนี่ย จะเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลัง ทีนี้แล้วสมการนี้บอกอะไรเราอ่ะ ก็เหมือนเดิมเราจะหาโมเมนตัมหาแค่โมเมนตัมเราก็รู้ไงโมเมนตัมหาไงนะ P เท่ากับ mv ใช่ไหมก็แค่นี้นะครับแล้วมันยากตรงไหนอ่ะเรื่องนี้เรามาดู เรื่องนี้หลักการทำโจทย์นะครับ step การทำโจทย์เนาะเรียกว่า step การทำโจทย์แล้วกัน step การทำโจทย์เนี่ยเราจะแก้ปัญหาโจทย์ของกฎอนุรักษ์โมเมนตัมได้เนี่ยหนึ่งเลยเราจะต้องวาดรูปให้ได้ เราจะต้องวาดรูปให้ได้นะครับสองเราต้อง ตั้งสมการ ให้ได้ก็คือสมการนี้แหละนะสมการกฎอนุรักษ์แบบนี้ สามตั้งสมการแล้วเราก็แก้สมการ แค่นี้นะครับแค่นี้นะไม่ยากเลยนะครับแต่สิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือการวาดรูป การวาดรูปเนี่ยยากที่สุด หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเราวาดรูปไม่ได้เนี่ยเราจะตั้งสมการไม่ได้นะ เราจะตั้งสมการไม่ได้แล้วเราตั้งสมการไม่ได้เราก็แก้สมการหาคำตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการวาดรูป การวาดรูปสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวาดรูปให้ได้เดี๋ยวมาดูนะวาดรูปมันคือวาดรูปอะไรโอเค ดูต่อนะ โอเค ทีนี้เรามาดู กฎอนุรักษ์โมเมนตัม กฎอนุรักษ์โมเมนตัมแบบ1มิติ เราจะใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ย แบบกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยในการแก้ปัญหาเนี่ย แบบ1มิตินะ เราจะแบ่งเป็น2ประเภท1เราจะเรียกมันว่าการระเบิด โอเคเราเรียกมันว่าการระเบิดนะครับโอเคแล้วเราทำไงตาม step ของเรานะ1วาดรูป นะครับใครจำไม่ได้จดเลยนะ1วาดรูป2ตั้งสมการ3แก้สมการเรามาดู คำว่าวาดรูปก็คือวาดรูปเหตุการณ์ก่อนกับเหตุการณ์หลัง เรามาดูเห็นไหม วัตถุมวล m วางอยู่นิ่งๆไม่มีความเร็วเลย ปรากฏว่าต่อมาปุ๊บเกิดการระเบิด ครูเรียกว่าในเหตุการณ์ที่1นะในเหตุการณ์ที่2เหตุการณ์แรกเนี่ยมันเป็นวัตถุนิ่งๆต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปปุ๊บมันเกิดการระเบิดเกิดการระเบิดวัตถุมวล m เนี่ย ทำแบ่งเป็น2ซีกเห็นไหม2ซีกก็คือ m1 กับ m2 โดยที่ m1 มีความเร็ว v m2 มีความเร็ว v2 ไปทางด้านซ้าย ส่วน m1 มีความเร็ว v1 ไปทางด้านขวาโอเคนะ ต่อมาเนี่ยคือรูปที่เราจะวาดก็คือเราต้องวาดรูปแบบนี้ให้ได้โอเคนะการระเบิดเป็นแบบนี้ นะครับต่อมาก็คือ ตั้งสมการตั้งสมการคืออะไรก็ตั้งสมการกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเรามาดูนะ พิจารณาเฉพาะมวลเหตุการณ์ที่1ก่อนนะเหตุการณ์ที่1ก่อนระเบิดครูเขียน ซิกมา p ก่อน โอเค แน่นอนเรามาดู ก่อนระเบิดมีมวลไหมมี มีมวลนะ มีความเร็วไหมเนี่ย ก่อนเหตุการณ์ที่1ไม่มีความเร็วเลยนะมวลอยู่นิ่งๆนะ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าโมเมนตัมหาได้จาก m คูณ v ใช่ไหมเพราะฉะนั้น m คูณ0ก็เท่ากับ0เห็นไหม ต่อมาเรามาดูเหตุการณ์ที่2บ้างหลังจากมันระเบิดแล้ว หลังจากมันระเบิดแล้วปุ๊บเห็นไหมโมเมนตัมหลัง เท่ากับอะไร ก็เท่ากับ m1 v1 บวกกับ m2 ลบ v2 ทำไมต้องติดลบเพราะเราจะให้ ความเร็วที่ไปทางด้านขวาเป็นบวกนะเป็นบวกไปทางด้านซ้ายก็เป็นลบเห็นไหม เพราะฉะนั้นเห็นไหมเราจึงตั้งสมการกฎอนุรักษ์โมเมนตัมว่า ซิกมา p ก่อนเท่ากับซิกมา p หลัง แบบนี้เห็นไหม p ก่อนมีไหม ก็หามาแล้วไม่มีเห็นไหมซิกมา p หลังคืออะไรก็ m1 v1 บวก m2 ลบ v2 เห็นไหม แค่นี้นะครับ ใส่ไปในกรอบเนาะ แบบนี้ แค่นี้นะครับแล้วเราตั้งสมการนี้ไปหาอะไรอ่ะเขาก็จะถามหาว่าเฮ้ยเนี่ย ความเร็วหลังระเบิดของมวล v2 เนี่ยเป็นเท่าไหร่หรือบางครั้งเขาอาจจะถามว่าความเร็ว หลังระเบิดเนี่ยของมวลซีกอน m1 เนี่ยเป็นเท่าไหร่แบบนี้เขาก็จะให้หาแบบนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะหาได้เราก็ต้องวาดรูปแล้วก็ตั้งสมการให้ได้ก่อนเนาะถึงเราถึงจะหามันได้โอเคนะ ต่อมา โอเคทีนี้เรามาดู แบ่งซีกไปเลยอันนี้ก่อนระเบิดกับหลังระเบิดใช่ไหมเรามาดูก่อนระเบิดบ้างก่อนระเบิด ซิกมา p ก่อน เรามาดู มีมวล m เนี่ยมีความเร็วไหมมีความเร็ว u มีอีกไหมไม่มีแล้วใช่ไหมต่อมาซิกมา p หลัง เท่ากับเรามาดูมวล m1 คูณ v1 บวกกับ m2 ลบ v2 เห็นไหม v ต้องติดลบนะเพราะมันไปทางด้านซ้ายนะเนี่ยไปทางด้านซ้ายซ้ายติดลบโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงตั้งกฎอนุรักษ์โมเมนตัมว่า ซิกมา EP ก่อนเนี่ย ซิกมา P หลังเนี่ยโอเค เท่ากับเห็นไหมก่อนมีอะไรบ้างก่อนก็มีแค่นี้เนาะก็ m u เท่ากับ หลังก็มี m 1 v 1บวก m 2ลบ v 2แค่นี้ เห็นไหม เห็นไหมตั้งสมการอนุรักษ์แค่นี้นะครับอันเนี้ยเป็นชนิดที่1ก็คือการระเบิด ต่อมา โอเค ต่อมาการชนกันใน1มิติบ้างเมื่อกี้การระเบิดใน1มิตินะต่อมาการชนกันใน1มิติเราก็มาดูแบ่งเป็น2เหตุการณ์ใช่ไหมวาดรูปอันนี้วาดรูปให้แล้วเนาะ ก่อนชน ก็ ซิกมา p ก่อน เท่ากับอะไรบ้าง เราก็มาดูเหตุการณ์ที่1เนี่ยเหตุการณ์ก่อนชนเนี่ยมีมวลอะไรบ้างก็มีมวล m1 มวล m1 ความเร็วอะไรความเร็ว u1 บวกกับ m2 ความเร็ว u2 โอเคไหมต่อมา EP หลัง ซิกมาหลังไอซิกมา p หลังแล้วกัน ติดเนาะ มีมวลอะไรบ้างก็ m1 คูณ v1 บวก m2 v2 เห็นไหมตั้งกฎอนุรักษ์ก็ เดี๋ยวเนาะอย่างนี้นะ ซิกมา p ก่อน เท่ากับซิกมา p หลังนะครับก็เป็นอะไร m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 โอเคแค่นี้เห็นไหม โอเคไหมไม่ยากเนาะไม่ยากนะครับ ต่อมา ก็อันดับแรกก็วาดรูปก่อนก็มีรูปให้แล้วเนาะก็แบ่งเป็น2เหตุการณ์แบบนี้ก่อนก็มาดูพิจารณาเฉพาะก่อนนะก่อนมีอะไรบ้างอ่ะผมไม่เขียนแล้วเนาะ EP ไอ้ซิกมา P เนี่ยไม่เขียนแล้วนะ ก็มีอะไร M1 U1 บวก M2 เห็นไหม U มีทิศไปทางด้านไหน U2 เนี่ยมีทิศไปทางด้านซ้ายนะเพราะฉะนั้นต้องติดลบนะครับต่อมาหลังบ้างหลังมีอะไรบ้าง M1 ลบ V1 เห็นไหมบวกกับ M2 V2 ตั้งกฎอนุรักษ์ว่าไง M1 บวก U1 บวก M2 ลบ U2 แบบนี้เห็นไหมเท่ากับ M1 ลบ V1 บวก M2 V2 เนี่ยเห็นไหม ตั้งสมการแค่นี้ <coughs> ก็จบแล้ว นะครับอันนี้แบบ1มิติเนาะไม่ยากนะครับไม่ยากนะแต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือการวาดรูปนะครับเวลาเราไปเจอโจทย์เนี่ยเราต้องวาดรูปออกมาให้ได้ เราวาดรูปแล้วเราจะตั้ง กฎอนุรักษ์ได้นะครับ โอเคนะไม่ยากเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเครื่องหมายเห็นไหม เครื่องหมายตัวนี้ เราดูดีๆนะว่ามันไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะไอ้ m เนี่ยมันไอ้มวลเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเครื่องหมายมันไม่มีบวกลบนะไอ้มวลเนี่ยแต่สิ่งที่มันมีก็คือความเร็วนะครับความเร็วต้นความเร็วปลายมันไปฝั่งซ้ายหรือไปฝั่งขวานะแล้วก็ต้องกำหนดเครื่องหมายให้ถูกถ้าเรากำหนดเครื่องหมายผิดเนี่ยมันจะ เละตุ้มเป๊ะเลยนะมันจะผิดทั้ง ระบบสมการเราเลยนะ โอเคเนาะก็มีแค่นี้นะครับโมเมนตัมนะครับสรุปเลยโมเมนตัมก็กฎอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยเราใช้แก้ปัญหาก็คือ 1. การระเบิดของวัตถุ 2. การชนกันของวัตถุโอเคนะ โดยการหลักการทำก็คือ 1 เราต้องวาดรูปให้ได้ใช่ไหม สรุปอีกรอบหนึ่งเนาะ1เราต้องวาดรูป วาดรูปอะไรก็วาดรูปแบบนี้ให้ได้เหตุการณ์ก่อนกับเหตุการณ์หลังแบบนี้ให้ได้สองวาดรูปได้แล้วตั้งสมการ ตั้งสมการก็คือตั้งสมการกฎอนุรักษ์แบบนี้ ต่อมา3 3คืออะไรก็แก้สมการ แก้สมการก็คือเขาอาจจะให้หาตัวใดตัวหนึ่งอ่ะเช่นแบบนี้อ่ะอย่างตัวอย่างข้อนี้เนาะ M1 M2 เนี่ยชนกันแบบนี้ ปรากฏว่าหลังชนปุ๊บ กระเด็นไปคนละทางเลยอยากหาความเร็วของ V2 แบบนี้เราก็ตั้งสมการนี้แล้วก็หา V2 ออกมาแก้สมการหาออกมานะครับก็จบเนาะไม่ยากนะครับโอเคครับ